มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ ศึกใหญ่ของ WWE ในวันนี้นะฮะ ก็คือ Survivor Series มาในคอนเซปต์ของ War Game ครับ เป็นครั้งแรกในค่ายหลักซะด้วยที่ Triple H ครับนำขึ้นมาใช้ ซึ่งนี่ก็เป็นคอนเซปต์เก่าตั้งแต่สมัย เอ็น ดับเบิลยู เอ และ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วนะฮะ มีการนำมาใช้ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว ถือว่ามีผลตอบรับที่ดีมากเลยครับ ก็ต้องมาดูกันว่าใน WWE เนี่ยพอมาใช้แล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะครับผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ ศึกนี้ไปจัดกันที่บอสตัน แมสซาชูเซตส์ครับ แล้วก็มีการจัดเวทีเนี่ยเป็น สอง เวทีติดกันนะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการปล้ำ War Game มีทั้งหมด ห้า แมตช์ด้วยกันครับ อาจจะดูน้อยนะฮะ แต่มี War Game ถึง สอง แมตช์ชายหญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาปล้ำกันนานกว่าปกติอยู่แล้ว เริ่มกันที่ War Game ฝั่งหญิงก่อนนะฮะ สมาชิก ห้า คนที่แรกนึกว่าจะรอเฉลยกันในวันนี้ แต่มีออกมาตั้งแต่ใน smackdown เลยครับ ก็คือ Becky Lynch นะฮะ ก็เลยไม่ต้องลุ้นกันแล้ว แมตช์นี้ทีมแรกประกอบด้วย Bianca Belair Alexa Bliss Asuka Mia Yim และ Becky Lynch ครับ เจอกับทีม Damage Control ของ Bayley Dakota Kai Iyo Sky ที่ร่วมมือกับ Nikki Cross และ Rhea Ripley ก็ตามกติกานะฮะ แต่ละทีมเนี่ยส่งตัวแทนออกมาเจอกันก่อนก็คือเบียงก้าเจอกับดาโกต้าไคครับ คนที่เหลือก็รออยู่ในกรงเล็กๆที่ด้านหน้านะสองสาวก็สู้กันไปยังไม่ถึงขั้นที่ดุเดือดมากนัก เหมือนกับเป็นการวอร์มไปสักพักหนึ่งก่อนนะ พอได้เวลาปุ๊บเนี่ยปล่อยออกมาเป็นอีโยสกายครับคู่แชมป์แท็กทีมหญิงของดาโกต้าไคออกมาก็เป็นสองรุมหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือตามกติกาที่เขาจะปล่อยทีละฝั่งและเนื่องจากในศึก Raw เนี่ยเรียริปลีย์เอาชนะอาสึกะมาได้ก็เลยเป็นทีมที่ได้เปรียบมีสิทธิ์ปล่อยตัวออกมาก่อน ทีนี้ครับเบียงก้าโดนสี่มือสี่เท้านะฮะรุมกันแบบนี้ก็ยากแล้ว แถมยังเป็นคู่แท็กทีมกันอยู่ด้วยฮะก็มีจังหวะที่ดับเบิลทีมเล่นงานต่อเนื่องจนเบียงก้าเนี่ยลงไปนอนอยู่ที่มุมเวที แต่สาวเปียของเราก็ฮึดได้ครับฝืนไว้แล้วก็จับยก suplex คู่โชว์พลังซะเลย จากนั้นก็ได้เพื่อนมาช่วยนะ ถึงเวลาปล่อยตัวของอาสึกะเป็นสองต่อสองเท่ากันแล้วอาเจอาสึกะเนี่ยมาขอเจอกับอิโยสกายครับเพื่อนร่วมชาติก็แลกหมัดกันไปก่อนฮะต่างฝ่ายต่างรู้ทันกันครับเด้งเชือกสลับกันไปมาแต่อาเจ้เนี่ยเรี่ยวแรงที่เพิ่งเข้ามาปล้ำก็ยังมีอยู่ส่วนฝั่งเบียงก้าครับเริ่มฟื้นมาก็ช่วยได้พอดีนะฮะตอนนี้กลับไปเป็นฝั่งธรรมะได้เปรียบขึ้นมายืนโชว์ตัวกันบนเชือกต่อมาเป็นคิวของนิกกี้ครอสครับซึ่งไม่ได้มามือเปล่านะเธอมาพร้อมกับอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยครับทั้งดาบเคนโด ทั้งฝาถังนะฮะไม่ยอมเข้าไปปล้ำสักที แล้วอุปกรณ์สำคัญก็คือกุญแจมือฮะเอามาด้วย ซึ่งช็อตของนิกกี้ครอสเนี่ยยืนหาอุปกรณ์อยู่แทบจะหมดเวลาแล้ว เข้ามาก็จัดการไปทั้งอาเจและเบียงก้าครับ ไล่เอาฝาถังตีใส่ทุกคนนะฮะ ต่อมาเป็นคิวของ Alexa Bliss ครับ ก็เข้ามาร่วมมือกันเป็น สาม คนเท่าเทียมกันแล้วสลับกันไปกันมาครับ กับฝั่ง Damage Control ก็เป็นฝ่ายที่โดนเล่นงานบ้าง นิกกี้ครอสจะเอาดาบเคนโดตีใส่ก็เจอเบียงก้าเนี่ยมาขวางเอาไว้แล้วก็หักไม้ต่อหน้าต่อตา แต่ดันไปโดนหลอกล่อครับนิกกี้ครอสปีนหนีขึ้นไปด้านหลังก็เลยมี Damage Control เนี่ยเอาดาบเคนโดมาฟาดใส่ครับ ทีนี้ทุกคนเนี่ยเอาดาบไม้ฟาดใส่กันทั้งเวทีเลยครับ ส่วนนิกกี้ครอสไปยืนหัวเราะอยู่ด้านบนสุดของกรงนะฮะแล้วนึกยังไงไม่รู้ก็กระโดดลงมาครับอัดทุกคนที่ด้านล่าง และแล้วก็ถึงคิวของหัวหน้าแก๊งอย่างเบลลี่ออกมานะพร้อมกับบันไดเหล็กและโต๊ะ ทีนี้สามนักมวยปล้ำจาก Damage Control มากันครบแล้วก็ปล้ำสบายเลย ส่วนเบียงก้าครับโดนจับตัวไปไว้ที่มุมไม่ให้ไปไหนนะฮะรอจนเมียยิมเนี่ยออกมา ก็มาพร้อมถังเอาขึ้นไปด้วยครับ ทีนี้คนเริ่มเยอะก็เริ่มนัวกันแล้วนะใครได้แรงก็ลุกขึ้นมาลุยใส่กัน ต่างฝ่ายก็ต่างไปจับคู่ยืนกันอยู่ตรงมุมเวทีแปดสาวครับยืนแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะฮะแล้วก็ค่อยๆทิ้ง suplex ลงมาทีละคู่ ผ่านเวลาไปจนถึงคิวของเรียริปลีย์ครับก็ถือว่าใส่นักมวยปล้ำสาวคนนี้ไว้ทีหลังเนี่ยสบายเลยนะครับพลังเหลืออยู่แล้วก็เข้ามาตอนที่คนอื่นเหนื่อยไปแล้วด้วย เธอมาร่วมมือกับเพื่อนๆครับจัดการคุมเกมเอาไว้ได้หมดเลยนะฮะเพื่อรอให้คนครบจะได้รู้แพ้รู้ชนะกันสักทีและแล้วครับก็ถึงเวลานักมวยปล้ำคนสุดท้ายออกมาก็คือเบกกี้ลินส์นะฮะโดยความที่ห่างหายจากสังเวียนไปหลายเดือนเนี่ยกลับมาก็โชว์ฟอร์มจัดการกับ Damage Control ไปซะหมด จนเหลือแค่เบลลี่ครับมองหน้าสู้กันตัวต่อตัวนะฮะแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีเรียริปลีย์มาร่วมมือด้วยครับใส่ท่า Riptide กดนับสองเกือบแพ้เพราะว่าอาสกะมาช่วยทันแล้วก็ยังมีแถมด้วยอาเจ้เนี่ยไปพ่นพิษใส่เรียริปลีย์อีกต่างหากทีนี้ก็เป็นช่วงชุลมุนแล้วครับทุกคนก็ฟื้นมาลุยใส่กันมีอิโยสกายขึ้นไปอยู่บนสุดของกรงแล้วเธอก็จัดการ moonsault ลงใส่มีอายิมกับเบียงก้าส่วนทางนิกกี้ครอสครับได้จับอเล็กซ่าบลิสใส่กุญแจมือตั้งใจจะไปล็อกติดไว้กับกรงแต่ไม่ได้นะฮะกลายเป็นว่านิกกี้เนี่ยแหละโดนล็อกมือติดกับอเล็กซ่าครับไปไหนไปด้วยฮะมือติดกันแล้วก็จับฟาดซะเลยส่วนคนที่เหลือครับลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากันก็คือเบกกี้ลินส์และบีอังก้าสองคนอีกฝั่งเป็น Damage Control สามคนครบครับเดอะแมนได้จัดการ Manhandle Slam ใส่ดาโกต้าไคไปก่อนและบีอังก้าก็ได้ เค โอ ดี ใส่โยสกายทีนี้รอครับจัดโต๊ะเตรียมไว้แล้วนะฮะเอาสองสาวจาก Damage Control ไปนอนรวมกันบนโต๊ะเบลลี่พยายามจะหนีครับแต่ไม่รอดนะเจอจับ เค โอ ดี ใส่กรงฝั่งเบกกี้ลินส์ครับขึ้นไปด้านบนแล้วก็กระโดดทิ้งขาลงมาใส่โต๊ะนะอัดทั้งอิโยสกายและดาโกต้าไคกดนับสามครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แมตช์นี้ตอนจบนี่ก็ปล่อยให้สองสาวอย่างเบกกี้และเบียงก้าได้ร่วมมือโชว์กันเต็มที่เลยนะส่วนคนอื่นๆก็นอนกันไป มาดูแมตช์ธรรมดากันบ้างนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งครับ เอ เจ Styles เจอกับฟินบาเลอร์ถึงจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยแต่ข้างเวทีอยู่กันเพียบเลยนะทั้ง โอ ซี และ Judgment Day ก็รอดูว่าจะมีช่วงของแถมหรือเปล่าสองอดีตผู้นำของ Bullet Club ก็ปล้ำกันไปตามเรื่องตามราวครับเน้นดูเชิงกันก่อนนะฮะมีช็อตที่ฟินบาเลอร์เนี่ยตุกติกแต่ เอ เจ รู้ทันก็จับขาไว้ได้แล้วก็เตะใส่ครับทีนี้งานเข้าเลยนะฮะเพราะว่าเจ็บขาไปแล้ว เอ เจ ก็เน้นไปที่ขาทางฝั่งฟินบาเลอร์ครับยังมีเทคนิคการปล้ำที่ดีก็เอาตัวรอดมาได้ช่วงแรกครับเป็นการปล้ำด้วย moveset เบาๆกันไปก่อนนะฮะโดยความรวดเร็วแล้วก็โชว์ทักษะการปล้ำของทั้งคู่พลิกกันไปล็อกกันมาครับ เอ เจ Styles มาโดนเล่นงานหลังอย่างหนักนะฮะเด้งเชือกมาแล้วก็โดนกระแทกแล้วก็จับยืดติดต่อกันไปแต่ เอ เจ ก็สวนกลับได้ด้วยศอกแล้วก็เริ่มได้น้ำได้เนื้อขึ้นครับตอนที่ เอ เจ ไปติดอยู่ตรงเชือกครับฟินก็มาเตะแต่ เอ เจ เนี่ยจับได้ก็ซัดเข้าไปที่ขานะฮะทีนี้รอจะ Phenomenal Forearm เอาละฮะ Judgment Day ไม่ยอมครับก็ส่งดอมินิกมาจับขาของ เอ เจ เอาไว้ไม่ให้กระโดดทางฝั่ง โอ ซี ยืนอยู่ก็ไม่ปล่อยให้เรื่องนิ่งเฉยนะเข้ามาช่วยเพื่อนซะหน่อยก็เลยตีกันมั่วครับสองต่อสองที่ด้านล่างเวทีโดมินิกและเดเมียนพีสเจอกับคาร์ลแอนเดอร์สันและลุกกาโลไล่กันไปถึงที่นั่งคนดูครับแล้วก็หายกันไปเลยนะฮะส่วนด้านบนก็ปล้ำกันต่อต่างฝ่ายต่างหาจังหวะรวบกดแต่ก็ยังไม่ถึงชนะฟินบาเลอร์ครับก็เลยได้ใช้ Sling Blade นะฮะนำทางจะต่อด้วยท่าประจำตัวครับรอจะกระโดดถีบแต่ตอนวิ่งมาเนี่ย เอ เจ ก็ถีบสวนแล้วก็ suplex เอ เจ ใส่ Calf Crusher ครับแต่โดนแก้ได้ฟินบาเลอร์ก็มีอาการบาดเจ็บหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะยืนจะไม่ค่อยไหวอยู่แล้วแต่ก็ไล่เตะจน Phenomenal One นะรู้สึกว่าโดนหยามเกินไปครับลุกขึ้นมายืนท้าทายให้เตะมาเลยทีนี้ เอ เจ รอดักสวนกลับด้วยชุดใหญ่ครับทางฟินบาเลอร์ก็ไม่กลัวนะฮะก็ล้อเลียนคืนไปด้วยการจะขโมยท่า Styles Clash มาใส่แต่ เอ เจ ก็รอดมาได้ครับฟินก็เลยเตะย้อนใส่หน้าคืนไปการปล้ำเริ่มดุเดือดในช่วงท้ายครับ เอ เจ กระโดดตีลังกาลงมาแต่วืดนะฮะฟินก็เลยถีบแล้วก็จะกระโดด Coup de Grâce ก็เหยียบวืดเหมือนกันโอกาสทองครับ เอ เจ คว้าขาของฟินบาเลอร์มาทันใดนั้นเองก็ใส่ Calf Crusher ทันทียิ่งเจ็บมาตั้งแต่ต้นแมตช์เจอแบบนี้ครับฟินบาเลอร์กำลังจะตบพื้นอยู่แล้วนะฮะแต่กลั้นใจเอาไว้จับหัวของ เอ เจ มากระแทกแทนก็เลยหลุดมาได้ลุกขึ้นมาสู้กันต่อครับทีนี้ต่างฝ่ายต่างแลกหมัดกันนะฮะจะหมดแรงอยู่แล้ว เอ เจ Styles โดนเสยข้ามเชือกไปยืนอยู่ที่ขอบเวทีครับก็เข้าทางนะกระโดดกลับเข้ามาด้วย Phenomenal Forearm ง่ายๆเลยเต็มหน้าของฟินบาเลอร์ครับกดนับสามเป็นฝ่ายของ เอ เจ Styles ชนะไปเลยก็ถือว่าเป็นแมตช์กติกาปกติที่ปล้ำกันได้อย่างสนุกสนานนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆเพราะว่าทีม โอ ซี และ Judgment Day เนี่ยหายไปตั้งแต่ช่วงกลางๆแล้วก็ไม่กลับมาเลยแมตช์ก็เลยไม่ได้วุ่นวายมาก ต่อมาเป็นการชิงแชมป์หญิงฝั่ง smackdown นะช็อตซี่เจอกับรอนด้า ราวซี่ก็เป็นโอกาสที่ดีของสาวผมเขียวคนนี้ครับเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งส่วนราวดี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้ววันนี้มาพร้อมกับเพื่อนซีอย่างเชน่าแบสเลอร์เชน่านี่รักเพื่อนสุดๆครับถึงขนาดที่ว่าช็อตซี่จะโดดอัด Suicide Dive ลงมาเนี่ยเชน่าก็ผลักราวดี้หลบไปแล้วก็ยืนรับแทนนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นรอนด้าราวซี่ได้คุมเกมไว้หมดเลยจับช็อตซี่หักขา ชอตซี่เตะก้านคอไปแล้วนะก็ยังไม่หลุดรอนด้าก็จับมาล็อกต่อได้อีกคือเจอกันปกติว่ายากแล้วนะนี่ยังจะมีเชน่าเบสเลอร์มาก่อกวนตลอดเวลาอีกพอช็อตซี่ตั้งตัวได้ครับเชน่าก็เข้ามาช่วยช็อตซี่ก็เลยเหมารวมอัดไปทั้งคู่เลยนะจับเสยออกไปตรงที่นั่งคนดูแล้วก็กระโดดทับครับแต่ดันไปทับคนดูที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ใช่คนดูจริงๆหรอกเพราะว่าเขาเตรียมกันไว้แล้วตัดกลับมาบนเวทีเนี่ยช็อตซี่ปีนขึ้นเชือกครับก็เจอรอนด้าราวซี่ขึ้นไปเตะดักแล้วก็จับแขนฟาดลงมาเต็มๆกดนับหนึ่ง สองยังไม่ชนะครับรอนด้าราวซี่ถึงกับโมโหเลยนะจังหวะนี้ก็เลยจับแบกขึ้นไหล่ตามสูตรครับแล้วก็ใส่ท่า Piper's Pit ตามด้วย armbar ครับสูตรนี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะช็อตซี่โดนปุ๊บยังไม่ทันไรครับยอมแพ้ทันทีนะฮะเป็นการใส่ armbar ที่แบบไม่ต้องลุ้นเลยครับเหมือนรู้ตัวอยู่แล้วคือถ้าใครไม่แข็งพอโดนเซตนี้นี่โดนปุ๊บตบปั๊บเลยแมตช์จบลงที่ชัยชนะของรอนด้าราวซี่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ แล้วก็มาที่การชิงแชมป์ ยู เอส ครับเป็นเซธโรลลินเจอกับบ๊อบบี้แลสลีย์และเจอกับออสตินเซียรี่สามเศร้านะฮะก็ไม่รู้ว่าเซียรี่เนี่ยไปโดนหมั่นไส้มาจากไหนครับเริ่มมาบ๊อบบี้แลสลีย์ก็ซัดตกเวทีไปก่อนจะขึ้นไปปล้ำก็โดนเซธ clothesline ร่วงไปอีกเกะกะจริงๆนะฮะขอให้แลสลีย์กับเซธโรลลินเจอกันตัวต่อตัวก่อนเซธก็เกือบโดน Hurt Lock นะแต่ดิ้นหลุดมาได้ทีนี้ก็ไปอยู่ตรงขอบเวทีเซียรี่มันรออยู่แล้วครับก็ดึงขาของเซธโรลลินลงมาจัดการแล้วขอลุยกับบ๊อบบี้แลสลีย์บ้างครับซึ่งด้วยความที่บ๊อบบี้แลสลีย์เนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะเซธกลับขึ้นมาช่วยก็เอาไม่อยู่โดนอัดไปด้วยครับจับเซธโรลลินฟาดเต็มๆกดนับหนึ่ง สองยังไม่ชนะเพราะว่าเจ้าเซียรี่เนี่ยดันมาลากขากรรมการออกไปนะฮะแลสลีย์ก็แค้นมากก็เลยวิ่งตามลงไปที่ด้านล่างครับเพื่อจะเล่นงานใส่ออสตินเซียรี่พอหนุ่มคนนี้ก็เลยแอบไปหยิบเอาเก้าอี้มาจะตีใส่แต่ออลไมตี้ก็รับไว้ได้สบายๆครับแล้วก็มีเซธโรลลินเข้ามามั่วด้วยอีกคนนึงก็เลยชุลมุนแล้วก็รอดกันไปได้บ๊อบบี้แลสลีย์โดนเซธโรลลินจับกระแทกกับบันไดเหล็กครับและพ่อหนุ่มเซียรี่ก็มาสานงานต่อเอาบันไดเหล็กขึ้นมาอัดกระแทกใส่บ๊อบบี้แลสลีย์อีกรอบหนึ่งเผลอไม่ได้ครับพอเผลอแล้วเนี่ยเขาจะไปเล่นงานใส่แลสลีย์เลยนะครับเพราะว่าโทษว่าบ๊อบบี้แลสลีย์คนนี้นี่แหละเป็นตัวการให้เขา cash in พลาดช่วงกลางๆเนี่ยบ๊อบบี้แลสลีย์หายไปจากแมตช์เลยนะเพราะว่าโดนเยอะเหลือเกินทำให้เซธโรลลินต้องเจอกับออสตินเซียรี่บนเวทีก่อนเซียรี่ไปพูดจาเยาะเย้ยถากถางต่อว่าเซธโรลลินครับดูถูกต่างๆนานาเซธก็ของขึ้นเลยนะจัด moveset โหดๆให้ตบใส่ไม่ยั้งครับเตะ superkick แล้วก็ใช้ Suicide Dive เนี่ยสลับสองฝั่งอย่างเดือดเลยครับปิดด้วยการตีลังกาลงที่ด้านล่างเวทีใส่ผู้ปล้ำทั้งสองคนไปเซธกำลังรอจังหวะจะปิดฉากเหยียบ Curb Stomp ครับแต่บ๊อบบี้แลสลีย์มาพอดีเป๊ะเลยนะดึงขาของเซียรี่หลบไปได้แล้วก็วิ่งมาใส่ Hurt Lock ทีนี้ออสตินเซียรี่เห็นโอกาสครับกลับมาอีกรอบนึงแล้วกระโดดซ้อนสองนะฮะใส่ Sleeper Hold เข้าไปอีกแต่ก็ยังไม่มีใครที่พลาดนะฮะก็หลุดกันไปได้หมดเซธโรลลินตั้งหลักได้เป็นคนแรกครับก็วิ่งมาใส่ Pedigree ทันทีกดนับห หนึ่ง สอง ก็ยังไม่ถึงสามนะเป็นช็อตที่ใกล้เคียงชัยชนะที่สุดแล้วแต่ยังทำไม่ได้ ต่อมาเป็นจังหวะของเซียรี่บ้างนะพยายามจะ A-Town Down แต่แลสลี่ก็คืนด้วย Hurt Lock เซียรี่ใช้มุมเวทีเป็นฐานนะครับกระโดดพลิกตัวแล้วกดกำลังจะสามอีกแล้วเซธโรลินมาช่วยไว้ทัน สุดท้ายครับไคลแม็กของแมตช์นี้นะฮะออสตินเซียรี่กับเซธโรลินสองคนนี้มีการสลับท่ากันครับออสตินจะใส่ Pedigree ส่วนทางเซธจะใส่ A-Town Down แต่ไม่ได้ทั้งคู่นะฮะบ๊อบบี้แลสลี่ก็เลยมาจัด Hurt Lock มัดรวมไปเลยครับทั้งสองคนไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะฮะแต่ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีเซธโรลินจะใช้ combo ท่าบ้างครับเห็นนอนกันอยู่สองคนแบบนี้คิดได้แล้วฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าเหยียบบนหลังของเซียรี่ไต่ระดับเป็นบันไดไปก่อนครับแล้วก็ Curb Stomp ใส่บ๊อบบี้แลสลี่เต็มๆซึ่งฝั่งของเซียรี่เนี่ยเป็นฐานให้โดนเหยียบหลังแต่ไม่ยอมนอนง่ายๆนะก็ขึ้นมาสู้ต่อก็เลยโดนจับฟาดลงมาจาก turnbuckle ครับทีนี้ไอ้ช่วงที่เป็นจังหวะต่อเนื่องนะฮะเซธกำลังจะยก suplex อีกครั้งหนึ่งไม่รู้บ๊อบบี้แลสลี่กันนึกยังไงฮะอาจจะมึนๆอยู่หรือเปล่าวิ่งมา spear เซธโรลินเต็มๆเลยแล้วก็ทิ้งงานซะอย่างนั้นคนที่โชคดีก็เลยกลายเป็นออสตินเซียรี่ครับมาได้จังหวะกดนับสามในทันทีนะฮะแล้วก็กลายเป็นแชมป์ ยู เอส คนใหม่ไปเลยถึงจะ cash in ไม่ได้ครับแต่มาได้แชมป์ในแมตช์สุดดุเดือดแมตช์นี้ และแล้วก็มาถึงคู่เอกนะฮะกติกา War Game ของฝ่ายชายกันบ้างครับ The Brawling Brute นะฮะประกอบด้วยเชมัสบุชและริชฮอลลันครับร่วมมือกับดรูแม็กอินไทร์และเควินโอเว่นอีกสองคนนะเจอกับทีม Bloodline ห้าคนซึ่งคือโรมันเลนฝาแฝดอูโซเซมิเซนและโซโลซิกัวทุกคนเนี่ยต้องไปรออยู่ในกรงเล็กๆที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะส่งตัวแทนขึ้นมาปล้ำเป็นเจอูโซเจอกับบุชครับในห้านาทีแรกอยู่แป๊บเดียวได้เรื่องเลยฮะเจโดนจอมหักนิ้วเข้าไปให้ครับเป็นเป้าใหญ่เนี่ยไม่สนใจนะฮะเน้นหักนิ้วนี่ของถนัดของบุชเลยซึ่งทีมไม่ได้เปรียบในแมตช์นี้เป็นฝั่งของ Brawling Brutes ออกมาก่อนนะก็ส่งริชฮอลลันตามออกมาเป็นสองรุมหนึ่งแถมยังเป็นคู่ tag team กันอยู่แล้วด้วยครับก็เข้าทางเลยนะวิ่งกระโดดอัดใส่เจอูโซซ้ำไปซ้ำมาติดกับมุมครับแล้วก็ double team หักขาหักนิ้วเอาซะเจอูโซเนี่ยปวดไปหมดเลยถึงเวลาปล่อยตัวทีม Bloodline ครับจิมมี่อูโซเครื่องร้อนเหลือเกินนะเตรียมวิ่งอยู่แล้วแต่หัวหน้าเผ่าห้ามไว้บอกว่าเดี๋ยวก่อนเอาคนนี้ดีกว่าให้เซมิเซนครับขึ้นไปปล้ำแล้วดูนะฮะคนตั้งเยอะตั้งแยะปล่อยใครไม่ปล่อยดันเลือกเป็นเซมิเซนนะขึ้นไปอยู่กับเจซึ่งมีปัญหากันมาอยู่ตลอดเซนก็เดินขาสั่นเลยไม่รู้จะเอายังไงดีด้านในกรงครับเจอุโซก็พลิกสถานการณ์ได้แล้วนะฮะก็มีเซนเข้ามาร่วมมืออีกแต่พอจะคุยกันดีๆเนี่ยเจบอกไม่ต้องมายุ่งทางเซมิเซนพยายามชนะใจเพื่อนครับช็อตที่เจกำลังจะโดนริชฮอลลันอัดกระแทกกับกรงเซนก็มาช่วยดึงให้หลบได้ทันครับต่อมาเป็นคิวของดรูแม็กอินไทร์กันบ้างครับฝั่งเจอุโซโดนรุมอยู่ที่มุมเวทีนะฮะเซนจะเข้าไปช่วยแต่ไม่ได้ครับคนเยอะเหลือเกินก็ต้องรับเคราะห์ไปแทนคิวที่สามของ Bloodline คือจิมมี่อูโซนะฮะก็วิ่งออกมาหยิบโต๊ะเตรียมไปนั่งกินข้าวไม่ใช่ฮะเตรียมไปเป็นอาวุธต่างหากและโต๊ะนี่แหละคือตัวปัญหาเลยเพราะว่าเจอูโซกับเซมิเซนไปแย่งกันกลางโต๊ะซะอีกผลักกันไปกันมาครับเซนก็ไม่อยากจะคุยดีด้วยนะแบบนี้ยังดีว่าคนกลางอย่างจิมมี่อูโซเนี่ยยังคอยห้ามปรามอยู่ครับทางท่านหัวหน้าเผ่าก็นั่งมองลูกทีมทะเลาะกันอย่างเครียดเครียดครับจากกรงที่กักตัวอยู่ที่ด้านหน้ายังดีครับจิมมี่คอยสมานฉันท์เอาไว้ได้ ต่อมาเป็นคิวของ เค โอ ออกมาบ้างครับ พร้อมกับเก้าอี้ มาถึงเนี่ยไม่ใช่ตีนะฮะ โยนใส่มั่วไปหมดใช้วิธีโยนอัดเอา จนได้มาเห็นเจ้าเซมิเซนครับ นี่มันเพื่อนรักเลยทำไม่ลงครับ ก็ปล่อยให้คนอื่นจัดการไปดีกว่า เค โอ ขอไม่ยุ่งเรื่องนี้ครับ และ เค โอ ก็ไปจัดการจิมมี่ฟาดลงใส่โต๊ะแทน ถึงคิวของสมาชิกคนหนึ่งใน Bloodline ครับโซโลซิกัวออกมาบ้าง ถึงจะเป็นรุ่นน้องนะแต่ไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น มาถึงก็เล่นงานใส่ Brawling Brutes จอดทั้งกรงครับ เหลือแต่เควินโอเว่นขอเจอกันตัวต่อตัวยืนสาวหมัดกันอยู่ที่ร่องตรงกลาง โซโลมีลูกฮึดไม่ยอมลงง่ายๆครับ แต่มาเสียหลักตอนที่แม็กอินไทเนี่ยกระโดด headbutt สวน ผ่านสามนาทีมาแล้วนะ คนสุดท้ายหัวหน้าแก๊งของฝั่ง Brawling Brutes ครับเชมัสออกมาแล้วนะฮะ คนนี้คือผู้นำทีมเลย ด้วยความโหดของเขาเนี่ยก็มาร่วมมือกับเพื่อนๆนะจับ Bloodline อัดติดกับกรงแล้วก็รัวหมัดใส่ โซโลทำเป็นห้าวจะมาสู้ด้วยครับ ก็เลยโดนไวส์น้อยลงจากเชือก จนกระทั่งถึงคนสุดท้ายแล้วครับโรมันเลนได้เวลาปล่อยตัวนะฮะเดินเก๊กๆออกมาอย่างเคร่งเครียดไอตอนแรกเนี่ยก็ส่งลูกทีมมาทะเลาะกัน ตอนนี้หัวหน้าเผ่ามาเองแล้วครับจะว่ายังไงสองฝั่งมีห้าต่อห้าเท่ากันครับทั้งสิบคนก็เลยยืนจ้องหน้ากันอย่างเดือดนะฝั่ง Brawling Brutes เค โอ และดรูแม็กอินไทเดินใส่ก่อนครับ Bloodline ก็รอรับอย่างดี เรนตบเสยทีละคนร่วงไปหมดนะเชมัสก็โดน Superman Punch ไปซะอีกกำลังจะโดน spear อยู่แล้วครับเชมัสยกขาดักได้ทัน ทีนี้ก็เลยจับตรึงไว้กับเชือกครับเตรียมทุบโชคดีก็มีคนจาก Bloodline มาช่วยทันแต่ไปไปมาๆเนี่ยเห็นอีกทีนึงเอ้า Bloodline ติดเชือกกันทุกคนเลยครับทีนี้ก็ทุบกันสนุกสนานเลยนะฮะตุบตับตุบตับลงไปนอนกันหมดแถมเชมัสครับยังได้เข่าลอยใส่เรนอีกต่างหากยืดเลยนะฮะอัดใส่แชมป์ Undisputed แบบนี้กำลังจะปิดฉากด้วย Brogue Kick ครับแต่ดันมีโซโลซิกัวมารับเท้าแทนนะตระกูลนี้เขารักกันดีจริงๆหันมาอีกทีครับเชมัสโดน spear กดนับหนึ่ง สองยังไม่สามครับบูชมาช่วยไว้ทันแต่แล้วครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้นะฮะเซมิเซนกำลังโวยใส่บูชอยู่ครับเจอุโซก็เข้ามาแล้วก็ superkick แต่พลาดนะฮะไปโดนเซมิเซนเต็มๆก็ไม่รู้ว่าพลาดหรือตั้งใจซะด้วยแบบนี้ก็เลยไปมีปากเสียงกันเล็กน้อยกับจิมมี่อูโซครับแต่ก็ปล้ำกันต่อได้ช่วงไคลแม็กต่างฝ่ายต่างมาแจกท่าไม้ตายกันรัวๆครับมีทั้ง วัน ดี ของฝาแฝดอูโซ spear ของโรมันเลนใส่ริทฮอลลันบนโต๊ะมี spinning โซโลใส่ดรูแม็กอินไทลงอัดโต๊ะอีกเหมือนกันแล้วก็มี stunner ของเควินโอเว่นครับใส่โซโลซิกัวหลังเหตุการณ์สงบโอเว่นก็ได้มาซัดกันตัวตัวกับเรน เค โอ พลาดไปโดน Superman Punch เปิดทางก่อนแต่ก็ยังแก้คืนด้วยการเตะดักครับและจากนั้นก็ตามด้วย pop-up powerbomb นะครับปิดด้วย stunner ชุดนี้เนี่ยมันต้องจอดแล้วครับกดนับหนึ่ง สองกำลังจะสามอยู่แล้วนะฮะเซมิเซนมาจับแขนกรรมการเอาไว้ครับไม่ให้นับโอเว่นชะงักเลยนะเฮ้ยนี่มันเพื่อนรักนี่นาอุตส่าห์ใจดีด้วยนะมาขวางทำไมและตอนนั้นเองครับดราม่าเลยนะฮะเพราะว่าจิมมี่เข้ามาเตะโอเว่นรับไว้ได้ส่วนเซมิเซนเนี่ยล้วงใส่ low blow ครับทำให้โอเว่นถึงกับช็อกนะฮะโดนเพื่อนทำแบบนี้ซึ่งเซมิเซนเองก็กำลังตัดสินใจหันไปมองท่านหัวหน้าเผ่าแวบหนึ่งเอายังไงดีโรมันเลนสั่งปุ๊บครับเซนก็ต้องจำใจนะฮะวิ่ง Helluva Kick ใส่เพื่อนรักโอเว่นเนี่ยถึงกับเซลงมาซบอยู่ในอ้อมกอดของเซมิเซนครับแล้วก็ ปล่อยให้เจอุโซเป็นคนปิดฉากกระโดดทับโอเว่นอีกรอบเนี้ยกดนับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ จบแมตช์ War Game ฝ่ายชาย และที่ประทับใจไปกว่านั้นคือเซมิเซนครับตอนจบเนี่ยเขาได้การยอมรับจากเจอูโซเดินเข้ามากอดเองเลยนะฮะ และตอนนี้เขาคือ Bloodline ที่ทุกคนในทีมในตระกูลยอมรับ มี ห้า แมตช์แต่ยาวมากๆเลยนะ ถือว่าใช้เวลากันไปเยอะพอสมควรกับศึกใหญ่ครั้งนี้ครับ Survivor Series ที่มาในกติกา War Game ถึง สอง แมตช์เป็นยังไงกันบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้ครับ Triple H จัดให้แล้วนะฮะ พลิกโฉม Survivor Series จากปีก่อนๆมาใช้กติกา War Game แบบนี้ ถือว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ